นอกนี่ล่ะ
อืม
เอ๊ะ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 
เออ แอะแอะแล้ว
เออเจอขานอกจนได้
ย่านข้างนอกบ่นี่
โอ้ย
กินสอง
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ต่อยเข้าแล้ว
เฮ้ย
ตกใจเลย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจเลยว่ะ ตกใจเลยว่ะ
มาแล้ว
เขาฮอตปะเนี่ยเขาฮอตปะเนี่ย
เขาอยู่แล้วไปอยู่แล้วสองสอง
อ่า
เอาสามเลยวะ
อ่า บอกบอกบอกเราด้วยว่าแย่แล้วชนะขานอก
ต่อออกก็พอแล้วว่าบัวเห็นก็เสียเขา
บอกบอกว่าแย่นะก็
ไป
ชนะก็จะบอก
เขามุมซื้อ
บ่เอาบ่เอา
โอ้ยยัง
ตัวเต้นแล้วนั่นน่ะ
เจ้าแหละ
เจ้าไผ่
มีตัวเต้นแล้วนี่ก็มุมอ่ะ
เฮ้ย
หมดประโยชน์เลยตัวมุมอ่ะ
บ่มีตัวเบอร์เลยน่ะตัวนั้นน่ะ
บ่ฟรีแท้เนาะ
จะไปยังเนาะ
เขาเจ้าต่อ
เรามีแผนเรามีแผน
บ่มีดอกเพชรพระคำการนี่
ว่า
ลงมาพ่อมึงกา
ลงมา เออ
เต้นมาอ้ำเอ้ย
เออ
ไปอ้ำเอ้ยไปอ้ำเอ้ย
การ
เขากินบ่คือว่าเขากินก่อน
ล็อกล็อกไว้
ไป
ล็อกไว้ก่อน
กินพี่บาดนี่
บ่ล็อกอีกออกไปล็อกอีก
โอ้ยกินพี่ทำไม
กินฟรี
อย่างกูสิเขาฮอต
เออเขาที่ล่ะ
เขา
เขาอยากให้เขาเขา
เออ
เข้ามาแม่
เออเอาแม่
เข้ามา
เออ
เข้ามาไม่ต้อง
เข้ามา
นี่มือครู
เข้ามาไม่ต้อง
เข้า
ไปใส่เสียไม่ต้อง
<laughs>
ไปยกใคร
กินแล้วไปขังกันอยู่แล้ว
เอ้า
โอ้เสียงเงินเหรอ พี่ตัวเนี่ยเนาะ
เขากิน
เขา
เปิดเปิด
ไปล็อกไปล็อก
เฮ้ย
ไปล็อกไอ้จ้างอะนะ
เฮ้ยเอา
เมื่อเขาเขากินแล้วแต่เพิ่นเขาฮอตจะตายตัวนี้
เคยขาดที่เลยเนาะ
ขาใส่
เอามาที่ล่ะ
เขาขานะ
ซื้อมือจะเสียเจ้าแม่
ลงมาเนาะพ่อใหญ่ บอกเขาลงมาเนาะ
ลงมาเสีย ลงมา
แท้
ไป
เขากินเลย
ยืน เอาเจ็ด
ไป
เจ็ด
ที่ล่ะ
กินกินตัวหนึ่งแล้วตัวเดียว
กินตัวนี้ก็ได้กินตัวนี้ตายเลย
เขาเขาฮอตด้วยนะ
ของวัดทางไหนกินทางวัดแล้ว
เฮ้ย เต้นห้วย
เออเออ
เต้นซ่าเลยเหรอ
เออ พ่อใหญ่
ซ่าแท้พูดเล่นก็ได้
เออกดดันกันวะ
เนาะ
นี่
เฮ้อเฮ้อ
เดินไปอ่านเขากินสองพ่อใหญ่
ฮะ เขากินนี่ป่ะ เขากินสองป่ะ
เอากิน
เอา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 แม่เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ไป เขาฮัดเฮา
โอ้ยว่ามันสิมีแผนยังเจ็ดสองเนี่ยเหรอพ่อใหญ่
เปิดกินอีกตายอีก
โอ้ยมากินใส่ควายลงนี่
เอ้ยกินแม่
เอา
กินแม่
เขานี่ ไม่ต้องซีเรียส
เขาว่าได้ยักตัว
ได้ที่
บังคับเขาเลยครับ
นี่เขายางมาหนี
ยังมาเช้าเจ้าแล้วยังเจ้ายังมาค่อยเขานี่ได้นะ
เอ อบ่ย่านเด้น่ะ
เออ
เอาตีล่ะ
กูคักกูแน่แล้วมื้อนี้
อืม
แพ้หลายแล้วเนาะ กดดันเลยแพ้หลาย
เออ
บ่แพ้มึงเป็นบ่แพ้เลย
เออแพ้อย่างไรเนาะ
ว้าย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 
เอ
ว่าไปมือนะว่า
เขากินเนี่ย
เออ
อ
อย่ามา
เออ
เขากินเนี่ย
โยก
เออ
ว้าย
เออ
ว้ายเขากินเลยเนาะ
เออเออ
นี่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 
นี่บี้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 กินอีก
ปาดก็ได้อารมณ์ข้างเดียวว่ามือนี้
เอ้ย เขากินมั้ง
บ่ได้เกิดนะ
ไม่เกิดที่เขาเขาเห็นเขาเขาเห็นเห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่จี
ปึ๊บ
แม่งเขาแพ้เล่า
แปบ
ปาด
ปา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 
ให้มากินในสองตัว
อย่าว่าเอามือออก
ฮัดดิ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 
เออ เออ
ได้เปรียบแล้ว
โอ้ยบ่ต้องพูดถึงอ้ำ
เป็นอะไรบาด
กินตัวไหนกินตัวนี้
เออ เออกินตัวไหนกินตัวไหน
กินตัวนี้บ่เฮ้ยเอาไว้นะเฮ้ยกินตัวนี้ทีหลัง
เอ อ
กินตัวนี้บ่
เออกินตัวไหนกินตัวไหน
กินตัวนี้เนาะ
เออ
กินตัวนี้เนาะว้า
กินตัวไหนโอ้ บ่มีตายาง
ย
เออ
บ่แพ้เด้บ่มีตายาง
มา
โตะเกิดมานางมาท่าตาหนึ่ง
ยายก็เห็นนางฮอดเด้อ
เอาไปยัย
กิน
เอออย่าเห็น
ปาดู
กินกินกิน
นางฮอดเลยเออตกใจเบิด
ไป ไป
อย่าเห็นนางฮอดเลย
ไป
เออ
ไป
บ่ได้เกิดซ้ำ
ไป ไป
บ่ได้เกิดนะตาเนี่ย
อ่าบ่ได้เกิดซ้ำดอกนี่
แลกบ่ไปยัย
บ่บ่อย่าไปแลก
บ่แลกบ่
อย่าไปแลกไป
บ่ได้เกิดซ้ำ
จัดจัด
จัดจัด
บ่ได้เกิดซ้ำ ตัดก่อนบ่พี่
ไม่สูตร
ไป
เอาแล้ว ตอนนี้คือ ได้ใส่สมองแต่ว่า
อืม
มันใหญ่บ่มักเด้เนี่ย
ฮะ
อืม
ใส่สมองบ่มักเนาะแพ้
บ่บ่บ่
บ่บ่ดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ พวกใส่สมองย่านหมดแล้ว นอนป่วยก็มีบางคน บางคนนั่งซื้อเบื่ออยู่ก็มี
เออ เอาละเฮ้ยดวงต้องไปล่องแล้วล่ะเจ้า
เอ้ยตัวนั้นออกนี่หว่า
ไปห้อง
กินสองเดือนเขายังมาตันยางอยู่ว่ะ
ไหนยังแล้วบ่ทันยังหมอยัง
เอ อ
เออโอ้
ยัง ฮะ ยังยังยัง
ตัวนั้นออก
แต่สิเฮ็ดนั่นเนาะแต่สิว่าเนาะ
ฮะ
เอาไป
ไปห้อง
เอาเอาคือเก่า
อ่า
คือเขาเขาจับกินและเจ๋งเห็นบ่
อ่
อืม
เขาก็กินฟรีนี่เจ๋งนั่นเจ้าว่า
า
แม
บ่ฟรี่
เออบ่มีหรอกบ่มีหรอก
โอ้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 
บ่มีหรอก
ฟรีฟรี
ตอก
ของพี่บ่
ฟรี
บ่มี
มีหรอก
ฟรีฟรี
บ่มี
บ่มีหรอกของพี่
ฟรี
บ่มีบ่มี
เอาที
บ่มีเด้งได้ไม่ใช่ว่า
บ่มีหรอกบ่มีหรอกของพี่อ่ะ
ที่เขากินทั้งไหนก็พี่นี่ ลบก่อนลบก่อน
ลบ
นี่กี่แตก
ลบไปต่อ
ลบกินนี่
กี่แตนอ่านี่กี่แตกกี่แตนเลย
เอาไม่ตายยางอยู่
ลบ ลบเสียเขาเสีย
ไป
อ่
เขา
เอ
า
เสียกินฟรีเลยเอา
อ
อ่า
เอาเอา
เอา
ออกมาแลกออกมาแลก
เอามาแล้วโอ้ฟรี
พี่ใส่เอาหนี้
เอ้ยหนีไปเตี้ย หนีข่อยก็จะเขากินฟรี เขากินฟรี
มันฟรีจังซี่
เอ้ย
เอาขู่เอาขู่
ฟรีเหรอ
นี่แหละ เข้าฮอตเข้าฮอต
เขา
บี้
เขากินฟรีอ่าเขามาเขามา
เอามาเลย
เลยว่าปากต้องเข้าฮอตแล้วเอามากินฟรีแล้วมันเข้าบ่ได้
อ้าวมาเนี่ยอย่าไปซีเรียส
จับกินตัวนึง
ครับกินให้กินตัวนั้นตัวนี้
แม่ฮอตหน่อยไง
ไอ้บนนี้
วันนี้
คอยบนนี้ดอกคอยบนนี้ดอก
กินของ
คอยบนนี้ดอก
กินไก่ได้เออออกเบิดสองปลา
เออออกแล้วไปไปห้องไป
เออ
เออ
ฮอต
เออเย็นโอ้กินอะไรกินอะไรกินนี่บ่อย่าไปซีเรียสนะพวกนี้เนาะเห็นบ่นั่นไม่ต้องซีเรียส
กี่ครั้งวะกี่ครั้งวะกี่ครั้งวะโอ้ย
ตั้มยังไม่ได้งอด
เอ้ยไม่ต้องไปซีเรียสนะไม่ต้องไปซีเรียส
ตั้มยังไม่ได้งอดอ่ะ
ขาเลย
นี้ก็ขายก็ขาย
กินฟรีอ่ะ
เอาข่อยกินเลยข่อยใจดีข่อยใจดีข่อยใจดี
โอ้รายการเลยว่ะ
บ่ตื่นบ่ตื่นข่อยใจดี
กูจังไหนบ่
บ่ตื่นเลย
จมจม
จม
จม
โลกแค่
ไป
หรือโลกแค่
ไปไป
กิน
ไม่กิน
บ้านใดทุกสองห้อง
กิน
ไม่กินกินเหรอไปเหรอ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าคือเดินสองเทื่อ
นี่คนนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ามีเหลี่ยมเหลี่ยมเพิ่นเหลี่ยมเพิ่น
กิน
บาทสอง
กิน
ไม่ได้เกิด
กินไม่เกิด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 
เขาฮอตรถเขาฮอตรถ
ไปกินสอง
ปิดปิด
กินสองไป
เขาฮอตเขาฮอต
ไป
ไม่มีตัวอย่าง
ไม่มีตัวอย่างก็กินฟรีสิครับเดี๋ยวเขากินดีครับ
กินไถ
กินได้แล้วเนาะ
ไม่เลยวะ
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับน้องตับ
เฮ้ยยังไง
กิน
ยังบ่ตับว่ะ
เอาลงในแม่ฮอดเจ้าหาเจ้าไว้หยัง
ฮะ
ลงในแม่ผูก
ฮัดไฟบ่
เออลงในแม่
ตัวไหนวะ
กินก้อนไหมกินก้อนไหมกินก้อนไหมกินแม่เจ้าหาขาเด้
เอากินกิน
หากินได้เลย
ยังวะ
เอาตายแล้วนี่
เออไม่ตาย
ตายแล้วฮอดเจ้าถึกล้อกินแล้วบาดนี้
กินเนี่ยข่อยไม่ยอมหาขาข่อยยันน้ำตื้น
โอ้หมาขาตัวนี้เนาะ
ๆมา